นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวชี้แจงหลังจากการประชุมร่วมระหว่างสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภา เพื่อพิจารณาเรื่องเร่งด่วนคณะรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อรัฐสภาตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งเป็นการแถลงนโยบายรัฐบาลเศรษฐาหนึ่ง ก่อนที่รัฐบาลจะดำเนินการตามอำนาจ เปิดให้อภิปรายเกี่ยวกับนโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ว่านโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัลที่ให้ใช้งานในระยะทาง สี่ กิโลเมตร เรื่องนี้ตระหนักว่าในชนบทอาจมีร้านค้าไม่เพียงพอ ขอไปดูรายละเอียดและไปดำเนินงานให้เหมาะสมอีกครั้งตามคำแนะนำของสมาชิก ส่วนระยะเวลาการใช้ หก เดือน เรื่องนี้จำเป็นเพราะต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ มีบางคนบอกว่าอยากให้ยกเลิกการใช้ระยะทาง สี่ กิโลเมตร ขอชี้แจงว่าเศรษฐกิจในภูมิภาคต้องการการกระตุ้น ถ้าเกิดคนที่มีถิ่นฐานอยู่ที่จังหวัดใดก็ควรกลับไปใช้ที่นั่นมีเวลา หก เดือน ก็กลับไปเยี่ยมญาติพี่น้องก็ดี เพราะฉะนั้นเรื่อง สี่ กิโลเมตรตามบัตรประชาชนก็ขอคงไว้ ยกเว้นแต่ว่าบางจังหวัดหรือบางเขตอาจมีการขยายอาจขอดูอีกทีนึง นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังกล่าวอีกว่าเรื่องค่าแรงขั้นต่ำสมควรได้รับการปรับเร็วที่สุด โดยตั้งเป้าหมายว่าจะทำให้เศรษฐกิจโตเฉลี่ยปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอด สี่ ปี ซึ่งจะทำให้ค่าแรงขึ้นไปได้ หกร้อย บาทต่อวัน ปริญญาตรีเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาท ทั้งนี้รัฐบาลให้ความสำคัญกับความโปร่งใส จะนำระบบดิจิทัลมาใช้ให้มากขึ้นเพื่อลดการทุจริต ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากเว็บไซต์สยามนิวส์ ดอท คอม ขอบคุณครับ